กันจังไร ทางสะดวกละแดกอืมว่างตั้งนานไม่แดก แดกตอนครูอยู่ เอาไหมเพื่อน เฮ้ยแบ่งกูมั้งดิอืมอีนี่ได้ยินเสียงแปลกๆอืมไม่มีอะไรอีนี่เขียนต่อเขียนไว้เพื่อนแม่กูทำมาให้เนี่ยอืมไม่กินนะกูจะกินแล้วโอ้โหไปเยี่ยวมาลืมล้างมือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืมอีนี่เขียนต่อก็ได้ เร่เข้ามาจะต้มยำไก่ชามละยี่สิบจ้าอืมเนียนกริบนี่แล้วไป เออดีมากเลยบังวันหลังมาขายข้างในห้องใหม่นะบังนะเออรายได้ดีสิมึงเออกูบอกแล้วว่ามันอร่อยเอ้ยไม่ใช่มันตอบแบบนี้
อ่ามาส่งเลยมาส่งเลย
ของผมเองครับขอบคุณมากโอ้โหมาแล้ว
หั่นแบบเดอะแฟต
ยากยากจับกูยาก
ต้องใส่หูจะเพี้ยน
เฮ้อธิษฐานเลยเพื่อนเออโอเคโอเคเออขอให้เป็นวันที่ดี
อีนี่ชักจะมีน้ำโหแล้วนะเฮ้ยอ้าวชน
จัดหนักจัดเต็มอืมภัตตาคารโรงเรียนอร่อยใช้ได้ผมรู้พวกมึง
เออ อืม อืม